สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนปุ่มของ Oppo นะคะ เครื่องนี้จะเป็น oppo A12 อาการเสียก็คือปุ่มเปิดปิดเครื่องเนี่ย มันกดไม่ได้นะคะ ตามอายุการใช้งาน หรือว่าใครที่ใช้งานมาหนักเนี่ย พอถึงอายุการใช้งานในระยะหนึ่งนะคะ มันก็จะเริ่มกดยากก่อน เอ๊ะทำไมถึงกดไม่ได้ทำไมถึงกดยากนะคะ กดไม่ไป ต้องกดแบบจิ้มแรงๆนะคะ จิ้มแบบเอาเล็บจิกเลยนะคะ มันถึงจะทำงาน กดไปกดมามันก็จะยิ่งกดยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นมันก็กดไม่ได้เลยนะคะ ปุ่มมันยุบไปเลยนะคะ ตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนปุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปุ่มหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ปุ่มหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้มันจะเป็นแพรปุ่มด้านในนะคะ ตัวที่มันเสีย นี่นะคะ เนี่ย ปุ่มตัวนี้มันเสียนะคะ นี่นะคะ ปุ่มเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าแกะจากฝาหลังปุ่มมันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ บริเวณตรงนี้ นี่ อันนี้มันเป็นแพรด้านในนะคะ นี่ แต่ของบางรุ่นนะคะ ถ้ามันเป็นแพรด้านในมันก็อาจจะแกะยากนะคะ เพราะว่าความยากของแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นแพรปุ่มด้านใน ของ oppo A12 นะคะ ตัวปุ่มด้านในเนี่ยอายุการใช้งานมันก็จะนานนะคะ หรือว่าของบางคนนะคะ มันหลายปี กดมันบ่อยๆ กดมันแรงๆนะคะ มันก็อาจจะทำให้ปุ่มเนี่ยเสียได้นะคะ นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะสามารถใช้งานได้เนี่ย กดเปิดปิดได้นะคะ นี่นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ใช้งานได้ กดเปิดปิดเครื่องได้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะของ oppo A12 สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนปุ่มนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ